อ้าวมาดูคอปเตอร์น้อยกำลัง นั่ง
แปด เกา
หัดนั่ง้ นะครับ
10
หัดนั่งหัดนั่งเอาละนั่งดีๆหัดนั่งไว้
นั่งนั่ง
อันหนึ่ง
นั่งนั่งนั่งแม่นั่งแม่หนึ
อัน่
ง สอง หนึ่งนั่งดีๆสินั่งว่าสุด หนึ่ง อันหนึ่ง เอาหนีบมือจังดีกว่า
ข้านนั่งแล้ว ข้านนั่งแล้ว เอานั่งนั่งนั่งไว้ หนึ่งสอง สามนั่น อ้าวหายตายลงเลย <laughs> นี่คือคอปเตอร์น้อยนะครับกำลังหัดนั่ง ขณะที่หัดนั่งก็เลยลงคลิป มาให้ท่าน ได้ดูนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าคอปเตอร์เก่งบ่ นั่นนั่นนั่งเองได้นี่ ครับ นั่งเองได้แล้ว ตอนนี้คอปเตอร์น้อยได้5 เดือนนะครับ5 เดือนแล้วนะครับ เมียบแล้วไปบ่เป็นบาดนี้ ไปบ่เป็น อ้าวข้านมาไว้ ข้านมาอย่ายกแขนขึ้นที่เอา เก่งเลย มันจักขึ้นถือเลยมาเห็นมา เอามาไว้ลูกไว้ นั่นแล้ว นั่นแล้ว ยืนมา ยืนมามาดิ
ถอยหลัง
ถอยหลังบ่ มือหน้าบ่ได้ถอยหลังเอา รื่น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 เดินหน้าเดินหน้ามาเลย จะถอยหลังไปทำไม ว้ายเอียออกล่ะ เอียออกเอียออก พามาเซ็ตเอียออกให้เนี่ย
โอ้ย
งานเก่งมากๆเลย